สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง บนถนนนะพี่น้องเด้อ แล่นคือเก่าพี่น้อง <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะพี่น้องเด้อ มักกินหยังก็เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดกินอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจ แล่นคือเก่าพี่น้อง มื้อใดก็แล่น แล่นกิน แล่นเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อ ยุ่งหลายปีนี้ บ่อยากพักเลย อาทิตย์นี้บ่ฮู้ว่าสิมีไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันฮู้เด้อ แล้วแต่กะเยิมเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วแต่กะเยิมก็หมายถึงแล้วแต่ สิว่าไหน แล้วแต่กะเยิมก็หมายถึง <laughs> แล้วว่าหยังนะ แล้วแต่กะเยิมก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง แล้วแต่ว่าสิค้านหรือบ่ค้าน ยุ่งหรือบ่ยุ่งประมาณนั้น กะเยิมพี่น้อง กะเยิม ว่าสิซ้อมร้องสารพันอยู่พี่น้อง สารพันบ้านหนองฮี มาวันนี้สิกับหัวหน้า <laughs> สารพันบ้านหนองฮี มาวันนี้สิกับหัวหน้า <laughs> เพิ่นน่ะเฒ่าแก่ <laughs> เฒ่าแก่ขับรถด้วยกันหน้าแล้วมันออกก่อนนะมันนี่ ไอ้สิพาจอดหัก <laughs> เป็นเฒ่าแก่ สารพัน Ow-Ti-Sabai-Jai มายามใดก็ถึงกินถึงฮ้อง Ow-Ti-Sabai-Jai มายามใดก็ถึงกินถึงฮ้อง มายามใดก็ถึงกินถึงฮ้อง <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้อง บ่อยากทักเลย คือคนตาบอด ใส่แว่นก็ได้เนาะ ใส่แว่นถ่ายวิดีโอคือคนตาบอดออกซะ <laughs> สบายใจ สิหัดร้องสารพัน Ow-Ti-Sabai-Jai ร้องสารพันพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณ อิหยังอะต่อไป เด้อพี่น้อง ฝากถึงกินถึงฮ้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ซอยสับข่าสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai สิบ่ลืมพระคุณ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai สิบ่ลืมพระคุณ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai ลำสารพันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ออกพรรษาแล้วเขาสิมาหัดร้องหัดลำสารพันในจังหวะ เอ้า มื้อนี้รถคือหลายจังเลย ที่สบายใจ ยูทูบเบอร์น้องใหม่จากเมืองร้อยเอ็ด <laughs> ต่อไปก็จึงในที่นี้ผู้ใดพูดว่าคำว่าสารพัน มันก็เป็นเสียงเติ้นไปเติ้นมาจั่งซั้นนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หัดพี่น้อง ซ้อมพี่น้อง ซ้อม รายงานอากาศ มีอากาศหนาวแล้วพี่น้อง อากาศเย็นแล้วพี่น้อง จั่งใด ไปหิมะสิมาเดือนหน้านี่ละ บ่เหลือ ปกติคริสต์มาสเด้อพี่น้อง คริสต์มาส ปากมาคน หิมะส่วนมากสิมามื้อคริสต์มาสเด้อพี่น้อง อย่างขี้ร้ายสิมาคริสต์มาส คริสต์มาส คือว่าปีบางหันบ่หลายปานใด ปีนี้สบายมากพี่น้อง ร้านใหม่บ่ได้กวาดหิมะยากเลยพี่น้อง ปีนี้ ปีน่ะกวาดหิมะเองพี่น้อง จ่ายบ่ไหว น้อยๆ มันก็มาสูดๆๆ คิดเป็นเงินไปแล้ว ตกมาค่าข้อมือนี่มันก็มากวาดเอาสูดๆ ก็คิดเป็นเงินไปแล้ว หว่านเกียร์อีก โอ้ย ทุกข์ย้อนรถมากวาดหิมะ เดี๋ยวแต่มันสิคิดเอาเนาะ มันจะเอาจั่งใด หว่านเกียร์ก็ 30 40 เหรียญ หว่านซุมื้อก็ตายตั้งตัวเนาะ แม่นบ่ กวาดเอาแล้ว ย้านเลย อยากสแกนเนี่ย เซาเพิ่นเอา ค่ามันบ่หลาย ช่วงนั้นก็ออกมากวาด ตกพอข้อมือหนึ่งสองข้อมือก็ออกมากวาดจั่งซี้นะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ซ้อมคอกันพี่น้อง ซ้อมคอ ถ้าจะอาทิตย์นี้ไลฟ์สดก็สิมีร้องสารพันอย่างได้อพี่น้องเด้อ Ow-Ti-Sabai-Jai ยูทูบเบอร์น้องใหม่จากเมืองร้อยเกิน ซอยนี่เด้อ ซอยสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai สิบ่ลืมพระคุณ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai สิบ่ลืมพระคุณ <laughs> ฝากยูทูบเบอร์น้องใหม่บุญแล้วจั่งมา ฝากแหน่เด้อพ่อลุงแม่ป้า บุญแล้วจั่งมาก็อย่าได้ว่ากัน <laughs> สิคล่องอยู่พี่น้อง อาจสิไปได้อยู่ดี บุญแล้วจั่งมาก็อย่าได้ตีกัน คนบ่บอกบาดเลยพี่น้อง เฮ็ดไป เอาที่สบายใจ มันนี่รถขึ้นมา ขณะนี้ 9 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ 9 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ใบไม้ก็กำลังสีเหลือง บ่มีแนวกินหรอกพี่น้อง มื้อนี้ leftover เด้อพี่น้องเด้อ leftover ก็หมายถึงแนวกินเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> ผัดผักผัดอีหยังก็บอกไปพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ผัดทวนๆ ทวนๆ แล้วก็แล่นพี่น้อง แล่นกิน บ่มีเวลาสิมาตั้งเวทีเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ให้งานมันสโลว์ดาวน์กันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิเฮ็ดแนวกินสู่กิน บุญนะ โอ้ คือสิมากินนำกันเนาะ อากาศเย็น ชุดฮาโลวีนบ่ทันได้เตรียมพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ กับชุดฮาโลวีนสินุ่งแบบใดเนาะ หามีดดาบบ่พ้ออยู่เลยนี่ สิออเดอร์มื้อนี้สิทันบ่ มันก็ต้องมีมีดดาบนะ เป็นนักรบเนาะ นักรบบางระจันพี่น้อง อาจสิเป็นนักรบแบบว่า มีอันจะกินนิดหน่อยนะ <laughs> สิประดับประดาทองนะจักหน่อย <laughs> นักรบมีอันจะกินพี่น้อง ก็สิใส่เครื่องประดับนะจักหน่อยสิ บ่แม่นนักรบตาสีตาสาเลยพี่น้องเด้อ หมอลำเนาะพี่น้องนะ หลังจากฮาโลวีนแล้วก็สิยาวกันพี่น้อง แจ๋แรนจันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อฮาโลวีน โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บายบายพี่น้อง ปูนปูน ตามคนตะแกเนี่ยติดๆ เลยมัน ส่วน alright, alright. บางครั้งอันใส่ส้นสูงเหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง มันสิหลุยจักหน่อยพี่น้อง คบกบอยู่ว่าซั่นน่ะ โอเคพี่น้อง ฮอดแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไว้ปุ้นๆ